ปาลาริยสมกริยสัมอาปตริยสปรกปรกิยนามาตรย โอมบกิชริยมาตรยสมกริยบา โอมองตาแม่
นี่แหละลักษณะแบบนี้
เปิดตามองแม่ ไม่ใช่ กรรมกันเลยนะ ปลดปล่อยได้ไหม
แล้วมันจะอีกนานกี่ปีแค่ไหนถึงจะได้ปล่อยมันเพราะทำไมกูต้องไปผูกพันกับมันนักหนา
ใช่ ในวันนี้เขาได้มาที่นี่แล้ว เขามาถึงที่พระแม่แล้ว ขอให้จิตวิญญาณนี้ปลดปล่อยได้ไหม ได้ไหม มองพระแม่ ได้ไหม ได้ไหม ปลดปล่อยเขานะให้เขามีความสุขและให้เขาปฏิบัติ แผ่บุญไปให้ เจ้าชื่อนามว่าอะไรให้เขาบอกไปได้ไหม และให้ส่งบุญให้
มันทำทุกวันแหละใส่บาตรกรวดน้ำให้กูทุกวันแต่เหตุนั้นมันจะได้รับเรื่องกับมันหรือเปล่า
การภาวนาจะช่วยให้เขาส่งพลังบุญให้ และบารมีของพระแม่กาลีที่นี่จะช่วย ผลักดันให้เจ้า ได้หลุดพ้นต่อกันได้ไหมบุเจ บาตรมาแก
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทำไมไม่ให้ลูกข้าช่วยให้ท่านได้ปลดปล่อยจากชีวิตของท่านไป เพราะเหตุใดทำไมท่านไม่ทำกับข้าเช่นนี้
อันนี้องค์พระแม่ แทรก องค์พระแม่อยากให้เขาไป ให้จิตเขาไปนะ บารมีพระมารดาที่นี่จะช่วยนะเวเช โอเค
แม้แต่เหตุใดก็ตามหากลูกข้าเกิดมาเช่นนี้ถ้าคิดจะทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ ลูกเหมือนข้ามันตายทั้งเป็น ถ้าท่านไม่ปล่อย
อ่ะ
ได้คุณ
ให้มารพูด ให้มารตอบ อ่ะเป็นยังไง ปล่อยไหม ปล่อยไหม ปลดปล่อยเขาไหม อย่าอิจฉาเขาเลยปลดปล่อยเขานะ อย่าโกรธกันเลยบารมีพระแม่กาลีที่นี่ขอ
ไม่
ได้ไหม
ไม่
เพราะอะไร
ข้าไม่ชอบขี้หน้ามัน
ไม่ชอบขี้หน้า
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่ชอบขี้หน้า
เป็นเพราะเหตุใดถึงไม่ชอบขี้หน้าลูกของข้า
เถียงกันสองจิตนะ ใช่ไหม เป็นกรรมกันมาในอดีตนะอ่ะเดี๋ยวขอ ให้ตั้งภาวะจิตแล้วก็เดี๋ยวให้มารออกไปอย่างไรค่อยติดตามกันอีกทีนึง